ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายทำเรื่องกล้วยด่างนะครับ ที่สวนบัวอุบลชาติบ้านคุณพระของคุณพระนะครับ แต่ดู เราจะรอดจากพระพิรุณหรือเปล่าเนี่ยครึ้มเลยนะครับเดี๋ยวดูที่คุณพระอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห อยู่นี่ฮะ สงสัยกำลังงมหอยทากอยู่ฮะ เนี่ยฮะ ดูใกล้ๆดิ เหมือนแกยังไม่รู้ตัว โอ้โห ขยันนะเนี่ย โอ้โห โอเค เห็นแล้วฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราลงไปถ่ายทำรายการเรื่อง ไม้ด่างกันนะครับ โอเคนะครับ
ต้องดัดต้นไม้
ครับ ตอนนี้ช่วงระหว่างฝนตกนะครับ พระพิรุณกำลังตกนะฮะ เราก็มาหลบที่ศาลาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายทำกล้วยด่างต่อนะฮะที่นั่น นะฮะ เห็นไหมฮะตรงนั้น นะฮะ ระหว่างรอฝนหยุดตก คุณพระก็นั่งดัดบอนไซอยู่นะครับ เอาความรู้บอนไซคุณพระตอนนี้กำลังทำมาอยู่ครับ
ปลดลวดเก็บใบ
ปลดลวดเก็บใบนะครับ โอเค มันจะทำให้ทรงสวยขึ้นป่ะฮะหรืออะไร
มันเราดัดมันได้แล้ว
ครับ
ได้กิ่งหนึ่งกิ่งสองแล้ว
ครับ
ตามหลักของบอนไซเขานะ
ครับ ครับ
กิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งหน้ากิ่งหลังซ้ายขวายอด เราได้ครบแล้ว แล้วก็เข้าลวดแล้วมันก็โอเคแล้ว
ครับ
เราก็ จะทำการ ตัด ถอดลวด เก็บใบตัดกิ่ง
ครับ ครับ คือเรามาทำรายการกล้วยด่างนะครับ วันนี้แต่ไม่เป็นไรฝนตก <laughs> ไม้ด่างก็เลยรอให้ฝนหยุดก่อนนะครับ เพราะว่ามันอยู่กลางแจ้งก็มาดูคุณพระนั่งดัดบอนไซเล่นไปก่อนครับ รายการต้นไม้ได้ความรู้ที่หลากหลายนะครับ ไม่ต้องห่วง นะฮะ เดี๋ยวดูคุณพระดัด
ไม่ผมปลดลวดนี่มันลวดมันอมเข้าไปแล้ว
ครับผม
อมไปในกิ่งไอ้ ต้นนี้คือเกล็ดปลาหมอ
ครับ
ปลาหมอมันโตไว เผลอแป๊บเดียวมันก็ ขยันตัดมันก็จะได้ทรงนี่ลวดมันอมไปนาน
ครับ ครับ
แล้วก็ค่อยทำ ใช่ ค่อยๆ การฝึกสมาธิไปในตัวเนี่ย
ครับ
ก็ ใครสนใจก็ลองดูเยอะแยะ
อ่าครับ
ตลาดบอนไซใหญ่ที่สุด ในเอเชียก็คือ สนามหลวง2วันจันทร์
อ่าครับผม
ในสถานการณ์มันดีจะพาไปชม
อ่าครับ ก็เนี่ยครับระหว่างฝนหยุดตกเดี๋ยวก็รอแป๊บหนึ่งนะครับนะเพราะว่า ไหนๆมาที่สวนเรื่องกล้วยด่างเรื่องไม้ด่างกันละ พระพิรุณกำลังพิโรธนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวรอฝนหยุดตกเราก็ได้ถ่ายทำเรื่องกล้วยด่างไม้ด่างกันนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมไม้ด่างที่สวนของอุบลชาติบ้านคุณพระนะครับว่าจะมีไม้ด่างชนิด ใดบ้างอ่ะโอเคครับสวัสดีครับคุณพระอีกรอบหนึ่งนะหลังฝนตก
ครับผม ไม้ด่างที่นี่เหรอ อันดับแรกเลยก็คงจะไม่พ้นบัวไม้ด่างนี่บัวด่างอัคคอนซิน
ครับผม ครับ
อัคคองซินบัวด่าง
โอ้
ครับผม
ครับ
แล้วก็
สวยนะครับเนี่ย
มีบัวด่างอีกต้นหนึ่ง
ครับ บัวด่างอันที่สองนะครับชื่ออะไรครับอันนี้
ทองลงยา
ทองลงยานะครับ
ของคุณจักรพงษ์สังงามสวนบัวชากังลาว
อ๋อโอเคครับผม โอ้สวยนะครับ ดูใกล้ๆอีกทีนะฮะ อืมอันนี้ด่างสีอะไรครับขาวหรือเหลืองฮะ
เหลือง
อ๋อด่างเหลืองนะครับ ต่อไปนะครับท่าน
อัคคองซินมาด่างสามสี
โอเคต่อมาอะไรครับ
อันนี้ละมุดด่าง
ละมุดด่างนะครับ โอ้สวยนะครับ
ละมุดก็สวยด่างก็สวยมาเล
ละมุดก็สวยมากเลยนะครับ โอ้สวยนะครับ อันนี้อะไรครับผม
ส้มเช้งด่าง
ส้มเช้งด่างนะครับ
มันก็จะอยู่คู่กับชะลูดช้างด่าง
อ๋อครับชูช้างนี่ใบเป็นไม้เลื้อยป่ะฮะ
เป็นไม้เลื้อยครับหอมหอมชะลูดช้างหอมทั้งวันชะลูด
อ๋อ ดอกสีเหลืองนี้นะฮะ
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นบานบุรีหอม
อ๋อโอเคครับ
อันนั้นมันก็เป็นไม้หายากชนิดหนึ่ง
ชะลูดช้างนี่ดอกสีอะไรครับ
สีขาวครับนี่ชะลูดช้างด่าง
มีไหมฮะมีโชว์ไหมฮะ
ยังไม่มีโชว์เลยที่ปลูกไป
อ๋อโอเคครับ
นี่ชะลูดช้างด่างนะ ด่างนะนี่ชะลูดช้างด่างด่างทุกใบอ่ะด่างนิดหน่อย
อ๋อ เห็นนะฮะ ด่างเลยนะฮะเห็นนะฮะโอเคครับ
แล้วก็มี
ครับ
กุมาริกาหรือช่อมาลีด่างอันนี้หอมกลางคืน
กุมาริกาหรือว่าช่อมาลีใช่ไหมครับ
ครับช่อมาลีด่าง
อืม
นี่หอมทั้งคืน
ครับผม
แล้วก็ที่
ครับ
สร้างชื่อเสียงให้ผมมาก็คือ พระเอกเลยคือ
อันนี้อะไรด่างครับกล้วยอะไรครับกล้วยด่างโอเคอันนี้สายพันธุ์อะไรครับกล้วยอันนี้
กล้วยด่าง ครับ กล้วยที่นี่ปลูกไว้มีทั้งหมด4ชนิดนะครับอันนี้
ครับ
มะลิอ่อง
อืม
ไม่เป็นกล้วยมะลิอ่องด่าง
ครับ
ครับมะลิอ่องด่างก็ นี่ มะลิอ่องด่าง
อ๋ออันนี้ลูกเขาเลยใช่ไหมฮะโอ้หน่อครับโอ้สวยมากฮะ
หน่อเขาครับ
เดี๋ยวขอดูด้านข้างนี้ฮะนี่ต้องดูด้านนี้นี่เห็นไหมฮะดูใบนะฮะโอ้โหด่างจริงครับ โอ้โหสวยมากเลยครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับครับคุณพระอีกคำถามหนึ่งครับผมสงสัยมานานแล้วว่าทำไมกล้วยด่างถึงราคาแพงจังครับ แพงไปทะลุดาวอังคารเลย
โอ้โหจริงๆแล้วมันไม่ได้แพงพอคอนี้กระแสนิยมคนมาเลี้ยงกันเยอะมันก็เลยราคาโดด
ครับ
แต่ คำว่าไม่แพงเนี่ย เมื่อเทียบกับต้นไม้อื่นมันก็แพงในระดับของเขาอยู่แล้วนะ
อ่าครับ
และมาชั่วโมงนี้มันแพงมากเลย
ครับ
เพราะมันไม่ค่อยให้หน่อด่างเท่าไหร่
ครับ
เล่นไม้ด่างคนเล่นไม้ด่างทุกคนเข้าใจหมดอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
อืม
เดี๋ยวด่างเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวด่างเดี๋ยวเขียว
อืมครับ
เพราะไม้ด่างนี่มันเหมือนต้นไม้ที่มันอ่อนแอมันก็พยายามสร้าง ใบเขียวมาเพื่อสังเคราะห์แสง
อืม
ไอ้ใบขาวนี่มันไม่มีคลอโรฟิลมันสังเคราะห์แสงไม่ได้
แล้วพวกนี้เขาเกิดโดยธรรมชาติหรือว่าคนปรุงแต่งตัดต่อพันธุกรรมฮะ
มันมาธรรมชาติเลยแล้วเราก็ไปเอาจุดด้อยของเขามาเป็นจุดเด่น
อ๋อครับ
เนี่ยคุณมาดู
อ่าครับผม
อย่างนี้เหมือนกันหน่อพวกนี้ผมขุดนี่ชุดที่5แล้ว
ครับ
หนึ่งชุดมันก็จะมีด่างติดออกมาสักหน่อสองหน่อที่เหลือเป็นหน่อเขียวเนี่ย
ครับ
นะคุณมาดูคุณตั้ม อย่างเงี้ยด่างเทพ
อืม
อย่างเงี้ยด่างเทพอันนี้ด่างน้อย
สวยมากฮะ
อันนี้ด่างน้อยหน่อใหญ่ด่างน้อยอันนี้เขียว
ครับ ครับ
บางคนก็เอาเขียวไปปลูก
ครับ
ตั้งแม่แบบที่ผมเมื่อกี้
อ่าครับ
เอาไปตั้งแม่
ครับผม
แล้วก็ลูกมันก็เป็นหน่อด่าง
อืม
เพราะมันมาจากสายที่เขียว
อ่าครับ
สายที่เขียวอยู่แล้ว
อ่า อ่าครับผม
ครับในชุดกอนี้มันก็จะมีทั้งหน่อเขียว แล้วก็หน่อด่าง ก็เอาหน่อด่างขุดไปคัดไป
ครับ
โอกาสที่มันจะออกได้ด่างคุณดูแล้วกันคุณตั้มอันนี้ออกมา6หน่อได้ด่าง2หน่อได้เขียว4หน่อ
อืม อืม แล้วเขียวสี่หน่ออนาคตเขามีสิทธิ์เป็นด่างได้ไหมฮะ
ที่นี่พอไปปลูกไล่หน่อด่าง เอาไปปลูกไล่หน่อนะ
อืม ครับ
อันไหนที่เป็นหน่อเขียวแล้วก็ขุดออกไป
ครับ
บางคนเขาก็ทิ้งบางคนเขาเสียดายเขาไปปลูกต่อเพื่อไล่เพราะทั้งหมดที่ผมปลูกมะลิอ่องเนี่ยมาจากต้นแม่ด่างต้นเดียว
อ๋อครับอืมก็แปลว่าต้นที่เขียวบางต้นมีสิทธิ์ด่างได้ใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่มีสิทธิ์ด่างได้
โอเคครับ
และที่ต้นนี้เนี่ยก็มาจากแม่เขียวนะ
ครับ
ต้นนี้มาจากแม่เขียวเหมือนกัน
อืมเดี๋ยวลองซูมไกลๆหน่อยฮะต้นใหญ่อยู่
ผม ครับแต่ต้นดึกดำบรรพ์ผมเลยเนี่ย
โอ้โห เนี่ยใบด่างเลยนะครับครับ
ต้นดึกดำบรรพ์ผมเลยอ่ะคือต้นที่ด่างสวย
ครับอืม
แล้วผมก็ปลูกมามีได้ทั้งเขียวบ้างได้ทั้งด่างบ้างไอ้เขียวผมก็เสียดายผมก็ปลูกไว้
ครับ
เพราะมันก็ให้หน่อด่าง
ครับอืม
โอเคนะครับ
ครับผม
เนี่ยกล้วยด่างเนี่ย
อ่าครับอืมไม่ธรรมดาครับ ก็เลยมีคำถามอีกนิดนึงครับ บางต้นเป็นล้านนี่จริงใช่ไหมฮะ
จริงครับผมเกินล้านด้วยครับไม่ใช่ล้าน
ล้านห้าใช่ไหมเคยได้ยินอยู่อ่าครับ
เกินเลยครับหลายแล้วมันต้นไม้มันขึ้นอยู่กับการพึงพอใจของผู้ซื้อผู้ขาย
โอเคครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ผมแล้วก็ขอถามนะครับวิธีการเลี้ยงดูเขาการดูแลรักษาต้นกล้วยด่างให้สวยงามทำยังไงครับ
หนึ่
มีเคล็ดลับยังไง
งเลยดินต้องไม่แฉะ
ครับ
ไม่แฉะไม่เน่า
ดินแฉะคือกล้วยเน่าป่ะฮะหรืออะไรเน่าใช่ไหมฮะ
เน่า รากเน่าโคนเน่า
อ๋อโอเคครับผม
แล้วก็งดปุ๋ย
ครับ
ที่ ไนโตรเจนนะปุ๋ยเขียวอ่ะ
อ่าครับ
คนโบราณเขาเรียกว่าปุ๋ยเม็ดเขียวอ่ะ
อ่าครับ
ถ้าใส่ปุ๊บเขียวนี่ลองดู นี่ลองดู
อ๋อเกี่ยวเงี้ยฮะ
เดิมด่าง
ครับ
พอเจอนั่นเข้าไปปุ๊บเขียวสมคำล่ำลือจริงเดียวห้ามใส่นี่ลองมาใส่
อ๋อ โอเคฮะ
แล้วต้นก็ใหญ่ด้วย
อ่าครับ
ใหญ่นี่ปลูกพร้อมกัน
ครับอืม
นี่ปลูกพร้อมกันต้นนี้ทะลึ่งไปเลยนี่ลองดู
คนละไซส์เลยนะฮะเนี่ย
ใช่นี่ลองดูแล้วเป็นจริงอย่างที่เขาพูด
อ่าเดี๋ยว อ่าครับเนี่ย
ใบใหม่มานี่เขียวปีเลย
คือต้นใหญ่นี่โดนปุ๋ยมาใช่ไหมฮะ
เนี่ยลองเทียบกันเลย
ใบจากด่างนี่เขียวขึ้นใหญ่ด้วย
ลองที ชัดชัดเลยไหม
โอเคครับ
เนี่ย
ครับ
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ได้แต่จริงๆอะ
ครับ
ไม่ค่อยใส่หรอกผมปลูกอะไม่เคยได้ใส่เลยนะ
อ่า อ่าครับผม
เอาว่าแต่พรวนดินรดน้ำไม่ให้แฉะไม่ให้เน่า
อืมครับ
สำคัญเลยมันจะมีโรคอยู่สองชนิด
ครับ
โรคตายพายกับโรคหนอนกอ
อืม
โรคตายพายคือมันก็จะเหลืองเหี่ยวแห้งตาย
ครับ
ส่วนหนอนกอก็คือเกิดจากด้วงเข้าไปกินหนอน เง่า
อ๋อโอเคครับอันไหนน่ากลัวกว่าครับ
วิ ทั้งคู่เลย
อ๋อ
ก่อนที่จะปลูกหรือยังไงเนี่ยบางคนเขาก็ใช้ฟูไรดานรองก้นหลุม
อ่าครับ
หรือยาฆ่าเชื้อราลดรองก้นหลุมแล้วก็ปลูก
อ่าครับ
ครับผมแต่ถ้าเกิดพอมันกลางใบสมบูรณ์ยี่แล้วมันแข็งแรงแล้ว
อ่าครับผม
เนี่ยโรคใหญ่ๆมีสองชนิด
อ่าครับ
ตายพายกับหนอนกอ
อ่าครับ
ร้ายแรงทั้งคู่
อ่าครับ
เวลาคุณซื้อกล้วยขุดหน่อสดแต่คุณดูให้ดีเลยว่าหน่อกล้วยของคุณน่ะมีรูในหน่อหรือเปล่าเพราะหนอนกอมันเข้าทำลาย
อืม อ๋อครับ
บางทีมันไปไข่อยู่ในเง่าปลูกไปมันเน่า
อืมครับ
มันกิน
ครับ
แต่ของผมขุดปุ๊บผมแช่ยาหมด
อ่าครับ
ฆ่าหนอนกอแช่ฟูไรดานฆ่าเชื้อราเรียบร้อยแล้วก็ชำปลูกก่อนจะปลูกก็ลองก้นหลุมด้วย ฆ่าเชื้อรากับ หนอนกอเหมือนกัน
อืมครับ
ครับผม
อ๋อนี่ครับวิธีเคล็ดลับที่คุณพระแนะนำนะครับ
คุณซื้อกล้วยราคาแพงอ่ะไอยาพวกนี้มันถูก คุณอย่าไปเสียดายคุณใส่ไปเถอะ
อ่าครับ อ่าครับผม
ไอยาพวกนี้ฟูไรดานอ่ะ6 เดือน
ครับ
มันอยู่ในต้นไม้เนี่ย6 เดือน
ครับ
กล้วยนี่ตกเครือ1 ปี
ครับ
มันละลายไปหมดแล้วคุณกินได้
อ่าครับผมอืม อ่าเข้าใจครับ
มันก็จะอยู่ไปไม่ มันเสียมันก็ตายไปมันก็เสียเงินฟรี
อ่าครับ
มันต้นไม่ใช่ถูก
ครับ อืม
เนี่ยมันมีเทคนิคแค่นี้แหละ
โอเคนะครับ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ต่อมานะครับโซนสุดท้ายเรามาดูของยอดนิยมของคุณพระนะครับที่เป็นกระแสอยู่ในปัจจุบันนะครับ ดูซิว่ามีต้นอะไรด่างกันบ้างนะครับลองไปดูกัน
ของยอด
คุณพระแนะนำครับ
ยุคนี้ที่เขายอดนิยมผม ไม่แน่อะไรก็มีไม้ด่างอะเหรอ
ครับ
ไม้ด่างอะเป็นมีเนี่ยอีพีนัมด่างฮาร์ป
ครับ
เนี่ย
มันชื่ออะไรนะฮะ
อีพีนัม
อีพีนัม
มันเป็นพวกภูฉีกอะ นี่มันเขาเรียกว่าล่างหนึ่งเดี๋ยวมันจะมีล่างสองล่างสามที่ฉีกสวยเลยนี่มันยังเล็กอยู่
ครับผม
เนี่ยนี่เอามาขึ้นหลัก
ครับ
อีพีนัม
ครับ
อันนี้ฟิโลลายเมฆ
อันนี้เขาจะเลยขึ้นไปใช่ไหม
ครับผมเนี่ยนี่เขาแนบแล้ว
โอเคฮะ ครับ
แนบแบบไม่ต้องใช้อะไรมัดด้วยเขาแนบเอง
ไหนดูฟิโลลายเมฆ
อันนี้ฟิโลลายเมฆ
สวยนะครับ
นี่ฟิโลเบอร์กิน
ยอดนิยมนะครับ
ที่เขาเล่นกันเนี่ยมันไม้ไม่ราคาไม่ได้แพงอะไร
ครับแต่สวยนะฮะ
อัน
ราคาจับต้องได้
นี้เบอร์เบอร์มาร์กด่าง ยังเล็กอยู่ใหญ่ๆเขาเอาไปหมดแล้ว
อ๋อครับผม
เบอร์เบอร์มาร์กด่างมีต้นเล็ก
ครับ ครับผม
มีแล้วก็เนี่ยพวกอีพีนัมกับเงินไหลมาด่าง
ครับ
เงินไหลมาด่างฮาร์ป
ครับผมมันด่างครึ่งหนึ่งเลยนะ
ด่างฮาร์ป
ครับ
นี่อีพีนัมกำลังแตก
ครับผม
ด่างพวกนี้ด่างแล้วก็ มีเสน่ห์จันทร์ประกายดาว
โอ้โห
นี่ด่างชมพูด่างน้อย
ด่างด้วย ใช่ครับชมพูด้วยนะฮะนี่ดู
แล้วก็ด่างชมพู
ครับ
ไอ้ด่างเยอะๆด่างนี่เหลือทั้งสวนเหลือต้นเดียวขายดีตอนนั้นขายไปถูกด้วยนะครับจะบอกให้รู้
ครับผม ครับ
ไม่คิดว่าเขาจะมาเลี้ยงกันแพง
แล้วมีอะไรต่อนะฮะ
นะไม่มีพวกด่างๆตัวนี้ไม่ค่อยมีจันขาวจันดำพวกเสน่ห์จัน แล้วก็มีนี่ฟิโลก้านส้ม
ครับ โอ้โหอันนี้ตัวพระเอกเลยป่ะครับ
มันแพงนะสมัยก่อนเนี่ยนะเดี๋ยวนี้มันก็แพงมากเลยนะ
ครับ ครับ
นี่ก้านส้ม ยกยอดมา
แต่ส้มจริงๆนะครับเนี่ย
อ๋อ เพราะว่าต้นแม่ของน้องแบงค์เขาส่งมาให้ปลูก
ครับได้ข่าวว่าคุณพระมีกล้วยด่างที่กำลังขุดไปขายด้วยฮะ
อ๋อกล้วยด่างเวลาขุดมาก็เอามา
เดี๋ยวลองไปดูนะครับ ครับ อันนี้ก็คือหน่อกล้วยนะครับ กล้วยด่างที่คุณพระกำลังจะนำไปส่งลูกค้านะครับ อันนี้ชื่อว่าน้ำว้าค่อมด่างน้อยนะครับ ก็คือราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอยู่ที่ความด่างนะครับ อย่างที่บอก อันนี้คือมาจุดข้างหลังที่คุณพระได้ซุ่มไว้นะครับ เดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรอีก โอ้โห ก็มีโรงเรือนนะครับ ที่ ซุ่มต้นไม้เล็กๆที่ไว้หลบแดดนะครับ
โอ้ท่านทำอะไรอ่ะไอ้นี่ไม้ซุ่มมันหมดแล้ว
อ๋อนะครับ หมดแล้วนะ
เหลือแต่โต๊ะ
โอเค
เขามาแบ่งไปหมดน้ำมะละกอด่าง
โห นี่ไงครับเนี่ยเหมือนเสน่ห์จันทร์เลยโอเคครับ
น้ำเสน่ห์จันขาว ไม่มีอะไรแล้วครับ
ไม่มีอะไรครับ
มันมีมะละกอด่างเอาไว้ติดตามตอนต่อไป
ฝากกดไลค์กดซับกดแชร์นะครับ ครับ สวัสดีครับ โอ้สวยเลยนะ เสน่ห์จันทร์ด่างขาว โอ้ใช้ได้เลยอ่ะ
จันขาว
จันขาวนะไม่ใช่ด่างโอเคเสน่ห์จันขาว
จันขาวไม่ด่างไม่ด่างด่างมีทั้งสวนมีบุตรไอ้สราคำกับประกายดาว
โอเคครับ โอ้สวยครับ โอเคครับบ๊ายบาย ครับนี่ก็คือหน่อกล้วยฟลอริดาด่างนะครับสวยเลยนะครับ ก็คือคุณพระจะมี ต้นกล้วยฟลอริดา จำหน่ายด้วยนะครับเป็นหน่อนะครับ สนใจก็ สอบถามคุณพระได้นะครับ ครับฝากกดไลค์กดซับกดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ